ครับสวัสดีครับนะเจอกันเช่นเคยช่องบ้านสวนเจริญพรนะครับนะ วันนี้ มีภารกิจเปลี่ยน ลูกบิดประตูนะครับนะตัวเก่ามันงัดจนพังหมดแล้วนะ ซื้อมาใหม่ตัวหนึ่ง นะครับโซเล็ก นะครับของคุณภาพก็กลางๆนะครับนะสามร้อยกว่าบาท ตัวนี้ผมแกะมาแล้ว มีอะไรมีกุญแจ กุญแจมีลูกบิดนะครับมีคู่มือ นะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นตัว ตัวติดกับประตูเนาะตัวล็อกนะครับ จะมีสกรู อ่ะ แล้วก็ตัวนี้นะครับ อ่ะมาเปลี่ยนด้วยกันครับ เป็นยังไงเปลี่ยนลูกบิดประตูง่ายไหม ตอนรื้อทำไมรื้อยากแต่ เขาบอกว่าให้ใส่ชุดลิ้นก่อนนะครับนะ ใส่ชุดลิ้นเข้าไป พอดีเป๊ะเลยพี่น้อง ใส่ชุดลิ้นเข้าไป นะ ดูนี่ดีนะครับนี่ นะเขาจะมีสกรูไหมเรา นะครับ สกรูสกรูเกลียว ครับ หัวอะไรหัวแฉกนะครับ ใช้หัวตัวใหญ่นะครับดีสุด ตอนงัดอย่างงัดอย่างยากอย่างเงี้ยเวลาประกอบประกอบง่าย โอ้โดนรูเก่าครับรูเก่าเอียง ติดตั้งดู โอเคไม่ติดตัวที่สอง อ่า เอ๊ะเสร็จแล้วครับ อ่ะ ชุดลิ้น ชุดลิ้น ใส่ถูกทางนะครับนี่ อ่ะ ชุดลิ้นให้ให้ตรงด้วยนะครับนี่ อ่ะต่อมาข้อสองก็บอกว่าใช้เหล็กจิ้มกดสลักกดล็อกลูกบิดด้านนอกออกอ่า อ่ะนะครับทำตามคู่มือก็ดู มาเปลี่ยนสลัก น่าจะเป็นสลักตัวนี้เนาะ นี่ครับ ตัวนี้ อ้าวใช่ครับ ดึงออกครับบับ ชุด ดึงออกดึงออกดึงออก อันนี้หมุนเกลียวออก แหม เกลียวออก แล้วก็จะมี ที่ใส่ น็อตตัวที่ออกยากที่สุดนี่ตัวนี้สองตัวนี้ นะ <laughs> ครับ สลักนี้ต้องเกี่ยวนี้นะครับ ปึ๊บจ้า เปลี่ยนเลยครับง่ายมาก เออ นะ ต่อมาก็ใส่ชุด ปิดนะครับ ชุดปิดเลย ก็จะมีเกลียวให้ตะปูเกลียวให้ นี่ วันนี้ใส่เข้าไป สองตัว สองตัว อ่ะต่อมาก็ ปิดฝาครับอันนี้เราใส่เข้าไป หมุนทางไหนหมุนตามเข็มนาฬิกา หมุนดีๆนะครับเกลียวเล็กนะครับรูดครับ อ่า อ่ะ อ่ะเวลาปิดนะครับ มันจะมีร่องอยู่เนาะนี่ มันจะมีร่องอยู่ เราจะเห็น เห็นไหมครับนี่ มันจะมีเดือยอยู่สลักเดือยเอาเข้าตรงร่องนี้นะครับ เอาเข้าตรงร่อง เนี่ย แต่ก็ไปกดว่า นี่ครับกดไปเลยนะครับเรียบร้อยแล้ว ใช้งานได้แล้วอ่า อ่ะเช็คดูนะครับ ล็อก ฮะ เห็นตัวนี้เราก็ปรับแต่งได้นะครับตัวนี้แล้วก็ปรับให้มันแน่นกันแล้วกันมันหมุนได้นะนะ ล็อก อ่า
เอาไปกินเด้อ
นะตัวนี้เราก็เปลี่ยนนะครับ อันนี้เป็นของชุดตัวเก่าไหม ออกไปเนาะ
กินไม่ทัน
โอ้ย อ่ะอันนี้ผมก็แต่งแล้วผมเอาคัตเตอร์กรีดกรีดมันเป็นไม้สิบสองปีแล้วครับบ้านผม ผมก็แต่งง่ายเลยไม่ต้องหาเครื่องมืออะไรเพิ่ม ครับ รูไม่ตรงอีกทีนี้อ้าวไม่ตรงกับรูเก่าอีก อ่ะลองใส่ดู ได้ไหม เพราะเวลาเราขันไปมันก็จะเข้ากับรูเก่านะ อ่ะสวยงามเลยพี่น้อง หรือบางทีเราก็ไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้นะครับใช้ตัวเก่าก็ได้นะถ้าไม่ซีเรียสอะไร นะแต่อันนี้แม่บ้านก็อยากให้เปลี่ยนให้เป็นสีแล้วกัน เห็นไหมครับโดนรูเก่า มันซื้อบ้านจัดสรรบางทีถอดไปถอดมานี่เจอนะครับว่าเขาลักไก่อะไรแล้ว <laughs> ช่างวางยาไว้ เออ นี่ ตะกรูตัวนี้ มันไม่มีที่ยึดครับ มันแก้ปัญหาต่ออีกอะ อ่ะแก้ปัญหาเสร็จเรียบร้อยนะครับอ่ะ มาลองกันดู เปลี่ยนประตูลูกบิด จะเป็นไง รักไหม โอ้โห สวยงามครับนะ อืม เรียบร้อยครับห้องลูกสาวครับผม นะเรียบร้อยครับนะโอเคนะครับเพื่อนๆนะก็ลองไป เปลี่ยนดูนะครับนะอย่างผมมันบ้านจัดสรรนะครับตอนนี้ก็บ้านนี้ก็สิบสองปีแล้วนะครับไม้นี่เริ่มผุแล้วนะครับถอดมานี่ก็ประกอบยากหน่อยนึงนะครับแต่โอเคยังใช้งานได้นะครับ อ่ะกับคลิปนี้วันนี้ก็ ขอจบเพียงนี้นะครับไว้เจอกันคลิปต่อๆไปนะครับช่องบ้านและสวนเจริญพรนะครับนะคลิปนี้วันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ อ่ะ กุญแจลืมเลย โอเคโอเค ล็อกก่อน ล็อกกุญแจกันครับ คลิก ออกไหมออกไหม โอเคผ่าน